เอาละครับกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WannaGoal นะครับ ก็ยังคงเป็นชัยชนะอีกนัดหนึ่งครับสำหรับโค้ชซิโก้และก็ลูกทีมฮองยาลายนะครับล่าสุดครับเปิดบ้านส่งทีมสำรองครับลงทำศึกบอลถ้วย National Cup Bamboo Airways 2021 นัดแรกครับพบกับทีมอันแยงนะฮะหรืออันยางก็ได้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับซึ่งเป็นทีมจากลีกรองนะครับผลงานก็ไม่ดีนะครับอยู่ท้ายตาราง นะฮะนัดนี้ครับผลงานของทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดใจแฟนบอลเจ้าถิ่นอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะชนะไป2-1ก็ตามนะครับซึ่งทีมเยือนเนี่ยสร้างความลำบากให้กับเจ้าบ้านนะโดยการยิงนำไปก่อนครับในนาทีที่ 71 ครับทำให้โค้ชซิโก้ครับต้องส่งนักเตะตัวหลักลงสนามถึง4คนรวดนะฮะทำให้พลิกเกมกลับมายิงแซง2ประตูรวดในช่วงท้ายเกมครับแซงเอาชนะไปได้อย่างน่าหวาดเสียวครับ2-1นี่ครับหลังจากจบเกมครับเราไปดูความคิดเห็นแฟนฟุตบอลฮองยาลายบางส่วนครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ความคิดเห็นแรกนะครับบอกว่าเพิ่งเห็นว่าทีมหลักแตกต่างกันมากขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าอย่างไรก็ตามผู้เล่นชุดนี้ไม่ได้เล่นด้วยกันมากนักดังนั้นความสามัคคีจึงไม่ดีเท่าที่ควร ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าผู้เล่นชุดนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจซึ่งกันและกัน ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมผู้เล่นตัวสำรองยังคงมีความแตกต่างอย่างมากกับผู้เล่นตัวจริงไม่เป็นไร ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าทีมสำรองต้องพยายามให้มากขึ้นกว่านี้ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าผมเข้าใจโค้ชซิโก้พยายามให้โอกาสทีมสำรองเล่นสุดท้ายก็ต้องส่งผู้เล่นตัวหลักลงไปสนับสนุนเกมโอ้พระเจ้า10นาทีสุดท้ายหัวใจเต้นแรงมาก ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงลงใน10นาทีสุดท้ายยิงได้2ประตู ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าทีมสำรองแบบนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าการอ่านเกมและวิธีการเปลี่ยนเกมของโค้ชซิโก้นั้นยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าฤดูกาลหน้าถ้าได้เตะ AFC ครับหรือ AFC Champions League ต้องเสริมทัพผู้เล่นสำรองให้ดีกว่านี้ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าช่องว่างระหว่างทีมชุด1กับทีมชุด2นั้นกว้างเกินไปโค้ชซิโก้น่าจะมีวิธีแก้ไขมันไม่ดีสำหรับการแข่งขันในระยะยาว ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าโค้ชซิโก้นั้นหัวเราะตลอด90นาทีเลย ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าฉันหวังว่าคุณจะเพิ่มความเฉียบคมให้ทีมชุดสำรองเพื่อสับเปลี่ยนกับทีมชุดหลักได้สามารถเล่นได้ดีมากขึ้น และเนื่องจากโอกาสลงสนามน้อยการประสานงานและการจบสกอร์จึงค่อนข้างอ่อนแอ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าทีมชุด 2 คือภาพของฮอนยาลายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่แสดงถึงการขาดความมั่นใจของผู้เล่นหวังว่าพวกเขาจะปรับปรุงในการแข่งขันครั้งต่อไป ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่า ผลของการไม่เปลี่ยนตัวเมื่อเล่นวีลีกควรหมุนเวียนผู้เล่นกันมากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าดีใจที่ชนะอย่าวิจารณ์ผู้เล่นหนักเกินไปถ้าเขาดีกว่านี้คงได้เป็นตัวหลักแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าทีมหนึ่งและทีมสำรองแตกต่างกันมากซิโก้มีอะไรให้ทำอีกมากมายกับฮองอัญญาลาย ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่านานแล้วที่แฟนๆไม่รู้สึกเสียวๆแบบนี้ทีมหนึ่งชนะจนชินแล้วแหม นะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับบอกว่าฤดูกาลหน้าฮอนยาลายจะต้องซื้อนักเตะเพิ่มอีกเพื่อเพิ่มคุณภาพของทีมและความคิดเห็นสุดท้ายครับบอกว่าเตะกับทีมจากลีกรองแต่ยังต้องใช้ผู้เล่นตัวหลักถึงจะชนะ ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับส่วนใหญ่ก็จะติติงนะครับในเรื่องของความแตกต่างของตัวผู้เล่นนะครับชุดหลักและก็ชุดสำรองนะครับว่า ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากนะครับผู้เล่นบางคนเนี่ยก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน นะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ